ชื่อเรื่อง ลีลานกับทางลับแห่งดวงดาว ลีลานพบห้องลับหลังตู้หนังสือในห้องสมุดเก่า ข้างในมีแผนที่โบราณ เขียนว่า ทางไปเมืองลอยฟ้า และหินสีน้ำเงินเรืองแสง ลีลานใช้หินเรียกเรือเหาะใบพัดจากก้อนเมฆ บินผ่านพายุสายรุ้ง เจอเจ้าสายลม นกยูงวิเศษที่ช่วยนำทาง ทีมลงจอดที่ปราสาทกระจกล่องหน ต้องแก้ปริศนากล้องโทรทรรศน์ยักษ์ โดยหาตำแหน่งดาวสามดวงให้ตรงกับแผนที่ พ้นปราสาทมาถึงสวนหินยักษ์ หินทุกก้อนมีชีวิต โบลเดอร์ หินยักษ์ตาโต ช่วยปัดเป่าเงาอสูรที่ตามล่าลีลาน เมืองลอยฟ้าปรากฏบนหลังคาเมฆ ดาวบนท้องฟ้าเปิดเผยความจริง หินสีน้ำเงินคือ ดวงใจเมืองที่ถูกขโมย ลีลานต้องคืนมันสู่ยอดหอคอยเพชร ลีลานกลับบ้านด้วยสร้อยลูกปัดใหม่ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ส่วนเมืองลอยฟ้าก็ยังลอยอยู่บนฟ้ารอผู้กล้าคนต่อไป